เลยเจ๋ง
ฮะ บอกว่าไปขึ้นไปวัด ไปพักอยู่อื่น
เขาสร้างเสื้อไปแล้ว
ต้องเหมือนกันยังไปเชียงใหม่ นะ
แม่หนูสร้างเสื้อไปแล้ว
โอ้ยเริ่มไปเห็น
คือเป็นตาเด็กไปเห็นถูกจังหวัด
จะขึ้นต้องขึ้นอีกเด้อ
ไปเห็นวัดเหรอ
ไปเห็นเบิดตัวไปบัดนี้ก็ต้องขึ้นมาหอดอุดรที่ไหน
ไปบ่ได้ไปก็ได้ไป ไปพูดทอดตากทอดกำแพงเพชร ทอด ทอดพุ่นแล้วไปทุดงทอดพุ่นน่ะแต่ว่าตากอุ้มผาง
กดแชร์ วิธีเรากดแชร์
ทอดอุ้มผางมองน้ำตกงาม
กดแชร์ไว้ วิธีคุณลดเสียงอ่ะกดแชร์
หลวงปู่บอกดังแห้งเลย
กดแชร์ลงไหมกดแชร์กดแชร์ไหม กดแชร์ไหม
กดแซงอ่อนลง
เออ
ปล่อย
เพราะเมนมันเป็นตอนมันช่วงไก่แบตสิเบิร์ดแล้ว
บ่บ่แม่นอยู่ว่างยาติ
เออต้องชาติไปตลอด
ยายย่ำขึ้นแล้วตกใจแต่ว่าเสียงดัง
อยู่ว่างยาครับครับ
ยายเราฟังไว้แล้วเดี๋ยวโอ้เสียงดังมากเลยไม่ได้ตื่น
เปิดที่แรกก็ค่อยๆเปิด ปานนี้บ่ทันนอนยังได้ตาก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 
อ่ะนี่เขาอยู่
เขาเขาตัว เขาจังคือ
เบียนจะส่งไปน้องเยอะมากเลย
มันสิให้นะ
มันสิให้มันให้ดอกเขาบอกฟังแล้วมาแม่แม่
เห็นหนา
คันเห็นมื้อนี้มันนอนนี่
โทรหามัน
มื้อนี้มันนอนนี่
โทรหา
ไปกันทุกคนเหรออยู่ด้วยกัน ข้างหน้าไม่แน่น